ข้อสอบจริงเนี่ย choice จะไม่ยาวขนาดนี้นะครับ แต่ KruBird เนี่ยปรับให้มันยากขึ้น จะได้ท้าทายเหมาะกับว่าที่ TOEIC เก้าร้อย กว่าของนักเรียนนะฮะ ทีเนี้ยเดี๋ยวมาดู choice ก่อน ใน choice มีคำว่าอะไรมาให้บ้าง มี that มี significant แล้วก็ reduce เฉลยเร็วๆก่อนนะครับ ตอบเป็นข้อหมาน้อย D dog เอาทำไมอะให้นักเรียนเนี่ยเอา choice D dog ลงไปเติมในช่องว่างก่อนนะ เดี๋ยวอธิบายก่อนว่ามันถูกยังไง แล้วเดี๋ยวค่อยไปดู choice ที่ผิด พอไปเติมปั๊บเขาบอกกับเราแบบนี้ว่า The engineering team designed a new prototype that significantly reduces production costs. คำว่า prototype มันจะแปลว่าต้นแบบ prototype ต้นแบบ prototype ต้นแบบของบางสิ่งบางอย่างฮะ significant มีลี่หรือไม่มีลี่ก็ตามเนอะมันจะแปลประมาณว่าอย่างมีนัยยะสำคัญหรืออย่างมากแหละ significantly อย่างมาก significantly อย่างมาก อย่างมีนัยยะสำคัญ ส่วน production cost อันนี้หมายถึงอะไรอะต้นทุนการละการผลิตฮะ production cost ต้นทุนการผลิต แปลได้ว่าแบบนี้นะ เขาบอกว่าทีมวิศวกรเนี่ยได้ออกแบบต้นแบบตัวใหม่ออกมาเลยนะ ซึ่งต้นแบบอันเนี้ยมันช่วยในการลดต้นทุนการผลิตได้อย่างมากเลยแก ประหยัดไปได้เยอะเลย พอเข้าใจความหมายเนาะ ทีนี้ตรงที่เบิร์ตใส่วงเล็บให้เนี่ยฮะ ตรงที่เบิร์ตไฮไลท์สีชมพูให้เนี่ย จริงๆแล้วเขาเรียกว่า adjective clause adjective clause เนี่ยเป็นประโยคที่ขยายคำนามข้างหน้ามัน เดาซิ that ตัวเนี้ยขยายคำว่าอะไร ขยายคำว่า prototype สื่อว่าต้นแบบตัวเนี้ยมันช่วยลดต้นทุนได้มากเลยนะ พอเข้าใจไหมฮะ อ่า ทีเนี้ยตรงส่วนในวงเล็บมันคือ adjective clause มันคือประโยคที่ขยายคำนาม มันก็คือประโยคนะนักเรียน ดังนั้นมันก็เลยต้องมี subject กับ verb แท้ subject ของมันคือ that แล้วก็มี verb แท้คือ reduces ทำไม reduce ต้องเติม s เพราะว่า that เนี่ยมันสื่อถึง prototype ต้นแบบต้นเดียว เพราะใส่ a ถูกไหมดังนั้น verb เติม s ประธานมาสิ่งเดียว verb เติม s เติม s prototype ก็คือ that prototype มีอันเดียว that ก็มีอันเดียว reduce เลยเติม s อันนี้เคลียร์นะ ส่วน significantly เป็น adverb adverb สามารถอยู่หน้า verb ได้ปะได้ adverb อยู่หน้า verb ได้ เพราะมันขยาย verb ได้ ถูกแล้ว ส่วน production cost ตัวเนี้ยจะทำหน้าที่เป็น object ให้กับคำว่า reduces พอเข้าใจยัง ได้เนาะอ่า ไปดูซิว่าข้ออื่นผิดยังไง มาดูข้อ B boy ก่อน เพราะคล้ายกับข้อ D dog นะ ต่างกันนิดเดียว ต่างกันตรงที่ reduce ลืมเติม s ฮะตรงนี้ ลืมเติม s ไม่ได้ เพราะ that มันก็คือ prototype ต้นแบบเดียว verb ยังไงก็เติม s B boy ผิดฮะ ถัดไปมาดู A N นะ an เนี่ย reduces เติม s อุ๊ย ถูก แต่ significant ด้านไม่ได้เติม ly ลงไป ถ้าไม่มี ly เนี่ยมันจะเป็น adjective ฮะ adjective ไม่อยู่หน้า verb นะ มันต้องอยู่หน้าคำนาม ดังนั้นผิด นึกถึงง่ายๆคำว่า beautiful girl beautiful girl beautiful เป็น adjective อยู่หน้าคำนามคือ girl ได้ adjective ไม่ได้อยู่หน้า verb แต่อยู่หน้าคำนามได้ อยู่หน้าคำนามได้ an ผิดแน่ๆนะ ไปดูข้อ C cat ฮะ C cat ก็ใช้ significant ในรูป adjective เหมือนกัน เอาครูเบิร์ตก็น่าจะถูกไหม เพราะว่าหนูวางไว้หน้าคำนามและเปลี่ยน reduce เป็น reduction เป็นคำนามและแปลว่าการลดลงได้ปะผิดที่ความหมาย เพราะกลายเป็นว่า reduction ก็ noun production cost ต้นทุนการผลิตก็ noun มันจะแปลว่าอะไรกันแน่ แล้วมี that ข้างหน้าอีก ไอ้ตรง that เนี่ยมันควรจะเป็น adjective clause มันคือ clause คือประโยคอย่างน้อยต้องมี verb อ้าว ดันกลายเป็นว่าไม่มี verb เลย แล้วจะแปลว่าอะไร แปลว่าที่ต้นทุนการผลิตการลดที่มีนัยยะสำคัญงงมาก ไม่เอานะครับ ดังนั้นเราจึงตอบเป็นข้อไหนนะ ตอบเป็นข้อ D dog นะครับจำไว้ให้แม่นๆเนาะ ข้อนี้เนี่ยมันอาจจะต้องใช้ grammar หลายเรื่องนิดหนึ่ง ใครไม่แม่นแล้วต้องสอบ TOEIC นะ อย่างต่ำเลยเรียน TOEIC Go ให้จบ เพราะครูเบิร์ตปูพื้นใหม่ให้หมด ครบทั้ง เจ็ด part ที่ออกสอบ เวลาเหลือก็ไปดู The Update แต่หนูว่าติดตามครูเบิร์ตนะ แต่หนูไม่ได้สอบ TOEIC อ่ะ มีคอร์สอื่นไหมตอนนี้มีคอร์สใหม่มาแล้วฮะ ชื่อคอร์ส Writing and Grammar จะปูพื้น grammar ใหม่หมดด้วย แต่จะเน้นไปที่การเขียน แต่งประโยคให้ได้เลย ถ้า TOEIC เรากา choice ถูกไหมเราตัด choice ได้ แต่เนี้ยเน้นเขียนจริง เอาไว้ใช้งานจริงนะฮะ มาดูคุณสมบัติคอร์สนี้นิดหนึ่งนะฮะ สอน grammar แบบใช้ได้จริง ปูพื้นใหม่หมดจนเขียนประโยคยาวๆได้ เขียนเรซูเม่ไว้สมัครงานผ่านฉลุย เขียนอีเมลให้เจ้านายทึ่งได้ แล้วก็เขียนบทความจนคนอ่านประทับใจ อยู่ในคอร์สนี้ เวลามันประมาณ สามสิบ ชั่วโมงกว่าๆ ตอนนี้ยังอัดไม่เสร็จ แต่ว่าครูเบิร์ตวางขายก่อน แต่อัดเกือบเสร็จแล้วแหละ วางขายก่อนในราคาพิเศษ ราคาเต็มอ่ะ สามพันห้าร้อย บาทนะ เพราะ สามสิบ กว่าชั่วโมงเนี่ย แต่ตอนนี้มีราคาแบบ early bird คือคนที่สมัครก่อน จะได้ราคา แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขอร้อยคนแรกก่อนแล้วกันนะฮะ ทักไลน์ไปที่ LINE ID at k r u b e r t home ถามซิว่าครบร้อยคนหรือยังนะฮะ จะเริ่มเรียนได้ สิบห้า สิงหาคมเป็นต้นไปนะนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยราคาอาจจะเพิ่มขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ดังนั้นเนี่ยใครคิดว่าคอร์สนี้มีประโยชน์แน่ๆ สมัครเก็บไว้ก่อนเลย ถ้ายังไม่เริ่มเรียนก็ยังไม่เริ่มนับเวลา จะเรียนได้ถึง หก เดือนเลยนะ แต่ว่าโปรใหม่หลังๆเนี่ยไม่รู้นะ อาจจะราคาแพงขึ้นหรือราคาลดเวลาที่เรียนได้ลดลงก็ได้ ถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือขอดูสารบัญได้ที่ LINE ID at k u b e r t home ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า